อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ร้านน้องปอยนะคะ ส้มตำ
เอาหรือยัง
นี่ไงเอาแล้ว วันนี้ก็มาอยู่ร้านน้องปอยนะคะ ส้มตำพันล้านนี่มา
ปูปลาร้า
ส้มตำอะไร นี
ปูป่ลาร้าเลยครับ มาแล้วครับลูกค้า
นี่ค่ะ น้องปอยนะคะมาออกโรงทานส้มตำ
อันนี้อันนี้
ต้องหวานปูให้ดูเลยไหม
จ้ะ
โอ้โห นี่
อันนี้ใช่เลย
นี่นี่นี่โอ้โห นี่นี่ สุดยอด สุดยอดนี่
เอาเหรอคะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ตักได้เลยค่ะพี่
นี่
อ๋อ ได้เลยเวลาแล้ว
อืม
เอาทำไมอ่ะ
กลิ่นอย่างหอมเลยอ่ะ
อ๋อ ไปฟังเขาชมมาเหรอคะ อ๋อ แล้วกินบ้างหรือยังคะ
เพื่อนๆคะ นี่ถ้ากลิ่นมันทะลุจอไปได้นะคะ หอมมากเลยนะคะ หอมปูปลาร้าอย่างหอมเลย อือหือ นี่ น้ำลายไหลเลยนะคะ เนี่ย ยืนถ่ายอยู่เนี่ย ยอดเลยแม่ค้าก็สวยสวยนี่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 แล้วพี่หนวดอีกคนนึงนี่โหสุดหล่อพี่หนวดนี่แน่นอนเลยนี่ คู่บารมีกันเลยเนี่ยโห
คู่กรณี
คู่กรณีเหรอไม่ใช่คู่บารมีแหละโหนี่หน้าตา
คู่กรณี ไม่ใช่คู่บารมี คู่กรณี
ตุ๊กตุ๊กมาชิมตุ๊กดิโอ้โหสุดยอดเลยสวิตไม่มีกินนะเว้ยนี่
อร่อยอ่ะ
อืมอ่ะลุยลุยนี่โอ้โห
ลุยลุยยังไงอะกล้วยอ่ะ
เอาถ้วยเอาถ้วย
กินปูสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี หนูชิมไม่ได้
ไม่หนูจะ
พี่ชิมเลย
ตุ๊กเอาถ้วยมาปอยขอขอถ้วยให้ตุ๊กเขาหน่อยสิ
แล้ว แล้วพระอาจารย์อ่ะ จานอ่ะพี่ จานได้ไหม
โอ้อย่างน่ากินมากเลยหูนี่ดูหืมน้ำลายไหลว่ะ
หนูตักตักเอาหนูตักไม่เยอะนะตักเอง
ตักนิด อยากนิดนึงก็ได้ค่ะ
อ่ะเอาเลย
กินเป็น
หอมมากเลยปูอ่ะ
เกลียดไม่ใช่เกลียดอะกินกินเลยแหละ
กินเกลียด
ฮะ ฮะ เออเออ
นี่นี่คือการกินเป็นอะไร
นี่คือ นี่อ่ะอร่อยอ่ะหอมมากอ่ะ
หอมหอม
โอ้ยโมทนาบุญด้วยนะน้องปอยโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุค่ะ
โมทนาบุญด้วยนะ
นี่ตุ๊ก
สาธุค่ะ
จ๋า
กินชิมเร็วๆอึดอัด
ทำไมอ่ะ
หนูกินไม่ได้หนูอึดอัด
เป็นไงตุ๊กรีวิวแล้วเป็นไงต้องรีวิวเขาหน่อย เลิศใช่ไหมโอ้โหนี่ดู
ต้องดูหน้า
แซ่บแซ่บ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องส่งสั่งห้ามเราตอนนี้ด้วยวะ
เฮ้ยเฮ้ย ดูพ่อกุมารกิน
แซ่บจริงแซ่บจริง แซ่บ
อย่างอร่อยเลย
อืมมาละเดินละ
นี่ต้องกุ้งนี้
นี่
มันไม่ใช่ไม่ใช่กุมารนะนี่พ่อกุมาร
อ่าเริ่มเดินละเริ่มเดินละ ฮะ ไม่เอาอะพ่อถือ
เห็นไหม
กิน
แค่
ลอง ไม่มีเราชิมไปเนี่ยใส่
มือ
โอ้เนี่ยโอ้อย่างอร่อยเอา
เริ่มละ เริ่มออกอาการแล้ว
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ โอ้ยรีวิวรีวิว
เริ่มออกอาการแล้วเอาเลย
น้องปอยอร่อยมากสาธุสาธุโมทนาบุญนะคะนี่ดูดูพ่อกุมารชิม โอ้
พี่ตุ๊กอย่ามาตรงนี้มองไม่เห็น
โอ้โห ลูกศิษย์พระอาจารย์เอกลักษณ์นะคะ วัดพุทธพรหมพรหมยานนะคะนี่ โอ้โหโมทนาสาธุสาธุนะคะนี่